เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาได้มีรายงานด่วนจากชายแดนไทยกัมพูชาว่าเครื่องบินขับไล่ F สิบหก ของกองทัพอากาศไทยได้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศใส่ฐานทัพกัมพูชาที่ตั้งอยู่ในเขตจังหวัดใกล้ชายแดนส่งผลให้พื้นที่ดังกล่าวได้รับความเสียหายอย่างหนักแหล่งข่าวในพื้นที่ยืนยันว่าฐานทัพที่ถูกโจมตีนั้นเกือบทั้งหมดถูกทำลายลงทันทีท่ามกลางความตื่นตระหนกของชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนซึ่งได้ยินเสียงระเบิดและเห็นไฟลุกโชนตลอดหลายชั่วโมงหลังการโจมตีครั้งนี้จากรายงานของสำนักข่าวท้องถิ่นเครื่องบินรบไทย F สิบหก จำนวนหลายลำได้บินเข้าสู่ พื้นที่ใกล้ฐานทัพดังกล่าวก่อนทำการปล่อยอาวุธนำวิถีและระเบิดแม่นยำสูงส่งผลให้เกิดการระเบิดรุนแรงและเพลิงไหม้ในบริเวณกว้างการโจมตีครั้งนี้ถูกระบุว่าเป็นหนึ่งในการเคลื่อนไหวทางทหารที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และยังไม่ทราบจำนวนผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บที่ชัดเจน แต่คาดว่ามีทั้งกำลังพลทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมากที่ได้รับความเสียหายภายหลังเหตุการณ์ดังกล่าวรัฐบาลไทยยังไม่ได้ออกแถลงการอย่างเป็นทางการแต่แหล่งข่าวใกล้ชิดกระทรวงกลาโหมระบุว่าการปฏิบัติการครั้งนี้ เป็นการตอบโต้หลังเกิดความตึงเครียดบริเวณชายแดนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะเหตุปะทะตามแนวชายแดนที่มีการกล่าวหาว่ากำลังทหารกัมพูชาได้เคลื่อนกำลังเข้ามาในพื้นที่พิพาทขณะเดียวกันสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าไทยกำลังเตรียมแถลงการเร่งด่วนเพื่อชี้แจงต่อประชาคมโลกเกี่ยวกับสาเหตุการโจมตีรัฐบาลกัมพูชาได้ออกมาแถลงประณามการโจมตีครั้งนี้อย่างรุนแรงโดยระบุว่าเป็นการรุกรานอธิปไตยและเรียกร้องให้ไทยหยุดปฏิบัติการทางทหารในทันทีพร้อมทั้งเตรียมยกระดับมาตรการตอบโต้ขณะเดียวกันกองทัพกัมพูชาได้ส่งกำลังเส อิมเข้าสู่พื้นที่แนวชายแดนเพื่อป้องกันเหตุซ้ำขณะที่สื่อในกรุงพนมเปญรายงานว่าประชาชนต่างพากันตื่นตระหนกและกังวลว่าจะเกิดสงครามเต็มรูปแบบชาวบ้านในพื้นที่ใกล้ฐานทัพที่ถูกโจมตีเล่าว่าได้ยินเสียงระเบิดดังต่อเนื่องหลายครั้งและเห็นเปลวไฟสูงขึ้นท้องฟ้าในยามค่ำคืนทำให้ต้องอพยพออกจากพื้นที่โดยด่วนเพื่อความปลอดภัยรายงานเบื้องต้นระบุว่ามีอาคารสิ่งปลูกสร้างทางทหารรถถังและอาวุธหนักจำนวนมากถูกทำลายบางส่วนของพื้นที่ถูกเผาไหม้จนหมดสิ้นเหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นการโจมตีที่สร้างความเสียหายครั้งใหญ่ที่สุดในระ อบหลายปีย่อหน้าหกผลกระทบต่อชายแดนและชุมชนท้องถิ่นนอกจากผลกระทบต่อกองทัพกัมพูชาแล้วการโจมตีครั้งนี้ยังทำให้ชุมชนท้องถิ่นที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนทั้งฝั่งไทยและกัมพูชาตกอยู่ในภาวะเสี่ยงหลายครอบครัวต้องอพยพไปอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวเพื่อหลีกเลี่ยงเหตุปะทะที่อาจเกิดขึ้นต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นไทยรายงานว่ามีการเพิ่มกำลังตำรวจและทหารเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยและป้องกันไม่ให้สถานการณ์ลุกลามไปมากกว่าเดิมหลังข่าวการโจมตีถูกเผยแพร่ออกไปองค์การสหประชาชาติ ยู เอ็น รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม ลาวและมาเลเซียต่างออกมาแสดงความกังวลและเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายยุติความรุนแรงทันทีขณะที่สหรัฐอเมริกาและจีนซึ่งมีอิทธิพลต่อภูมิภาคได้ออกแถลงการแสดงความเป็นห่วงและพร้อมเข้ามาเป็นตัวกลางในการเจรจาเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์บานปลายกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงมองว่าปฏิบัติการโจมตีด้วย F สิบหก ของไทยแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถด้านกองทัพอากาศที่เหนือกว่าทั้งในด้านเทคโนโลยีการบินและอาวุธที่มีความแม่นยำสูงการโจมตีที่สามารถทำลายฐานทัพทั้งฐานในเวลาอันสั้นสะท้อนถึงยุทธวิธีการโจมตีเชิงรุกที่มีการวางแผนมาเป็นอย่างดีขณะเดียวกันนักวิเคราะห์ยังเตือนว่าหากกัมพูชาตอบโต้ด้วยกำลังทหารทางบกหรือทางอากาศสถานการณ์อาจยกระดับกลายเป็นความขัดแย้งยืดเยื้อในภูมิภาคเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่เพียงส่งผลกระทบด้านความมั่นคงแต่ยังทำให้เศรษฐกิจตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาหยุดชะงักการค้าชายแดนถูกสั่งปิดด่านชั่วคราวเพื่อป้องกันความเสี่ยงขณะที่นักลงทุนต่างชาติเริ่มแสดงความกังวลต่อเสถียรภาพในภูมิภาคการโจมตีอาจนำไปสู่การคว่ำบาตรหรือแรงกดดันทางการทูตจากประชาคมโลกหากไม่สามารถหาทางออกโดยสันติได้ในเร็ววันขณะ พันนี้สถานการณ์ยังคงตึงเครียดโดยกองทัพทั้งสองประเทศยังคงตรึงกำลังตามแนวชายแดนและเฝ้าระวังความเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายอย่างใกล้ชิดนักวิเคราะห์คาดว่าการเจรจาระดับทวิภาคีอาจเกิดขึ้นภายในไม่กี่วันข้างหน้าเพื่อป้องกันไม่ให้วิกฤตบานปลายแต่หากไม่สามารถหาข้อยุติได้ไทยและกัมพูชาอาจเข้าสู่ภาวะความขัดแย้งทางทหารเต็มรูปแบบซึ่งจะสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อเสถียรภาพของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไม่เคยมีมาก่อน